BEYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BEYTON SURE รถพรีเมียม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน BEYTON Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำรถตู้ครอบครัว 3 แถว 11 ที่นั่ง KIA GRAND CARNIVAL 2.2 EX เป็นรถปี 2019 จดทะเบียน 2020 คันนี้นะคะ ค่าตัวออกใหม่ป้ายแดงของเขาอยู่ที่ 1,991,000 บาทเลย แต่วันนี้เหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าก็จะมีตัวที่เป็นโลโก้เกียร์ตรงนี้ พร้อมกับกระจังหน้าสีรมควันดำ ไฟหน้าที่เป็น auto light มี Daytime Running Light เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของล้อแม็กคันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ สามารถปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Key Auto นะคะ เข้าออกประตูรถโดยไม่ต้องหากุญแจให้ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในของคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเบาะสีเบจเบาะปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางค่ะ เป็นระบบเบาะอุ่นนะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอกลาง touch screen ได้ขนาด 8 นิ้วค่ะ และก็โหมดการขับขี่ของเขาคันนี้มีโหมด Eco Active ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดด้วย เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ คันนี้ได้ประตูบานสไลด์ทั้ง 2 บานเลยนะคะ เป็นประตูระบบไฟฟ้าค่ะ ภายในแถวที่ 2 เนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ นั่งได้ 11 ที่นั่ง มี 3 แถวที่นั่งนะคะ แล้วก็มีจอมอนิเตอร์ด้านบนค่ะ เป็นจอ LCD นะคะ ขนาด 15.6 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยค่ะ ครบเลย แล้วด้านบนของเขายังมาพร้อมกับแอร์ที่สามารถปรับอากาศได้ ปรับอุณหภูมิได้จากตรงด้านบนเลย แอร์ก็มีช่องแอร์เนี่ย มีแยกให้ทั้ง 3 โซนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้า แถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 มีให้ครบเลย สภาพโดยรวมของคันนี้หนูให้เลยนะคะ คันนี้ 98%เลยค่ะ สภาพสวยไร้ตำหนิเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหลังค่ะ มีสปอยเลอร์หลังไฟท้ายนะคะ ได้เป็นตัว LED ค่ะ ฝากระโปรงท้ายรุ่นนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า ด้านในเปิดเข้ามาคือกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการที่นั่งเพิ่มเติมคันนี้เนี่ยเขามีที่นั่งให้ด้วยนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ใต้เบาะตรงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้มีสัมภาระเน้นจุคนลูกค้าสามารถดึงเบาะขึ้นมานั่งได้เลยนะคะเรียกได้ว่าก็เป็นรถตู้ที่แบบอเนกประสงค์ ใช้งานได้หลายรูปแบบใช้งานได้จริงนะคะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ หนูว่าคันนี้เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วน 4 สูบ เครื่อง 2,200 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 197 แรงม้า และแรงบิดของเขานะคะ ก็แรงไม่แพ้กัน 441 นิวตันเมตรเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ยินย้ำราคาอีกทีหนึ่งค่ะ เราขายเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ 0%นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์